วันเวลา แป๊บเดียว เดี๋ยวมืดเดี๋ยวแจ้งอยู่เนี่ย เดี๋ยวต้องเปลี่ยนร่างกันละ สาธุ อ้าวหายใจเข้าลึก กราบพระ เวลากราบพระ นั่งคุกเข่านะ พูดถึงที่บ้าน <laughs> ให้ติดรูปจักรพรรดิและหลวงปู่ไว้หัวนอนนะนะ ถ้าอยากสัมผัสถ้าอยากเข้าใจในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย ถ้าอยากเข้าใจเรื่องรูปกับนาม รูปก็คือเห็นด้วยตา นามก็คือความรู้สึก ถ้าเรามองภาพพระมองภาพหลวงปู่นะ มองบ่อยๆ แล้วเราก็จะเริ่มรู้สึกตาเราเห็นรูป จิตสัมผัสนามธรรมคือรูปท่านจะเคลื่อนไหว ตากระพริบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา หรือหรือจะจะมีความรู้สึกอะ บางทีก็จะ ขนลุกอะไรเนี้ย พอนั่งคุกเข่าแล้วก็มองภาพท่าน จะเป็นจักรพรรดิก็ได้จะเป็นหลวงปู่ก็ได้ แล้วก็ถวายชีวิตอ่ะผู้ทางชีวิตตังนั่นแหละ เวลากราบเนี่ยเรามองปั๊บเนี่ย ตาเราจะบันทึกภาพไปที่ใจ ทุกครั้งที่กราบ ก่อนนอนตื่นนอนนะ กราบทุกวัน ตาเห็นทุกวัน บันทึกทุกวัน เวลาสวดมนต์ก็มองภาพท่านบ่อยๆแล้วก็หลับตาสวด ในอนาคตเวลาเรามองภาพท่านเนี่ย เราจะมีความรู้สึก เรื่องราวของเรานี่นะ เรื่องของแต่ละคนเนี่ย ทำบ่อยๆเราสามารถจะโทรจิตกับท่านได้ คือถาม ถามท่านนะ วันนี้หนูจะเป็นยังไง วันเนี้ยทั้งวันเนี้ย ตอนเช้ากราบเนี่ยวันนี้ทั้งวัน หนูจะสัมผัสอะไร เรื่องราวของหนูเนี่ย มันจะมีความรู้สึกว่าจะมีคนมาหาจะมีเรื่องจะโน่นนี่นั่นมันเป็นความรู้สึก ทีนี้ถ้าตลอดทั้งวัน เราก็มาดูว่าไอ้ความรู้สึกตรงนั้น มันจริงไหม ทำอย่างนี้ทุกวันนะ แล้วเราก็จะ มีเซนส์ในเรื่องนี้ ง่ายๆเลยนะ เพราะนั้นกราบพระ ที่ไหน เราจะมีความรู้สึกที่นั่น อย่างเรามากราบที่นี่กราบหลวงปู่ เราจะมีความรู้สึก พอเราเริ่ม นั่งคุกเข่าเริ่มถวายชีวิตแล้วกราบ เรามองท่านเนี่ยจะมีความรู้สึก ตาเห็นรูปจิตสัมผัสโดยนามธรรมคือความรู้สึก ประโยชน์มากนะ ประโยชน์มากนะฮะ ไม่ใช่กราบไม่เป็นนะ <laughs> ไม่ใช่ บางทีเราก็จะเห็นแสงสว่างจากภาพของพระที่เรากราบ นั่นนะทั้งหมดเนี่ยมีรูปมีนามหมดเลย นามธรรมคือบารมีของแต่ละองค์อะ นามธรรมหลวงปู่ก็คือบารมีรวมท่าน พิคุตเนี่ย อันนี้คือ พระปัจเจกใช่ไหม พระปัจเจก อันนี้คือพระศรี ในนี้ไม่มีรูปลักษณ์ของพุทธะเลย ไม่มีอ่ะ มีรูปลักษณ์จักรพรรดิ ประมาณไม่ได้ไปไกลเลย กับรูปลักษณ์หลวงปู่ ถ้ากราบทุกวันนะ เวลาเรามองภาพพระนะ ไกลๆนะ ตาเราเห็นแล้วจิตเราจะมีความรู้สึก เหมือนโลกอะล่ะ ตั้งแต่เด็กๆอะ เรามองอะไรเราก็มีความรู้สึกใช่ไหมล่ะ มองสิ่งของอะไรก็ตามอะ ตาหูจมูกลิ้นกายเราสัมผัสเราจะมีความรู้สึก เพราะเรายังปกติ <laughs> ครบสามสิบสองอยู่เราจะไม่บ้าเข้าใจเราจะมีความรู้สึกแต่มันเป็นทางโลกไง ถ้าจะเอาโลกความรู้สึกทางธรรมเนี่ยเนี่ยเรากราบอย่างเงี้ย ง่ายมากเลย เสร็จแล้วจิตเราจะอยู่ อยู่กับพระ มากก็อยู่กับทางโลก เวลาเรามองนักบวชนะ เราเห็น เห็นรูปจิตเราสัมผัสนามธรรมคือความรู้สึกของเขา ความรู้สึกของหลวงพี่เนี่ย เฮ้ยหลวงพี่เนี่ย เบื่อเบื่ออยากอยากเดี๋ยวก็อยากสึกเดี๋ยวก็อยากอยู่อะไรประมาณเนี้ย นี่ประมาณประมาณ มันเป็นความรู้สึก <laughs> ความรู้สึกที่เราสัมผัสเนี่ยเราสัมผัสเราจะดูดู เราจะดูเราจะพิสูจน์ว่าว่าเราสวดมนต์เนี่ย มันมีประโยชน์ไหม อันนี้คือเครื่องเล่น พอเรารู้แล้วเนี่ยเราพิสูจน์ได้แล้วเนี่ย เราจะไปไหนตอนเนี้ย เราจะเกิดหรือไม่เกิด เราก็ไปตาม สิ่งที่เราปรารถนาเลย บางคนก็ปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิมั่งปัจเจกภูมิมั่ง เป็นเสากภูมิมั่งบางคนก็ ไม่เกิด มันจะรู้ แล้วก็ไอ้เรื่องเล่นพวกนี้มันก็ไม่ค่อยจะเล่นละ มันรู้แล้ว มันก็ตรงไปแล้ว มันไม่อยู่แล้วประมาณนี้แหละ หรือมันก็จะเอามาเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิตได้ไง เพราะท่านมีอยู่แล้วเนี่ย จะเป็นจักรพรรดิหรือจะเป็นหลวงปู่ ท่านมีทุกอย่าง เพียงแต่เราเนี่ยจิตเราเนี่ยไปอยู่ที่ท่านแค่นั้นเอง อย่าไปยุ่งอะไรเลยท่านบอก ใหม่ๆเนี่ยอย่าไปยุ่งกับใครอย่าไปสนใจใครสนใจเรานี่แหละฝึกให้มันเข้าใจจริงๆถ้าไม่ฝึกตอนนี้นะ ไม่ฝึกหรอก ไม่ฝึกวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่ฝึก <laughs> ไม่ฝึกชาตินี้ชาติหน้าก็ไม่ฝึกมันก็ไปตามกรรม ทีนี้ไม่ใช่ ท่านบอกให้ไปตามใจ อยากไปไหนก็ได้ ใช่ไหมตุ เราก็จะมีอาหารตามสั่ง <laughs> เราก็จะมีอะไรสั่งได้เข้าใจไหม <laughs> สั่งตัวเราเองได้ก็สั่งคนอื่นได้ นี่ง่ายๆไม่ใช่ยากอะไร เอากราบ พุทธัง
ชี วิตังเม ปุเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ปุเช มิ สังฆังชีวิตังเม ปุเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌาย์อาจา ริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณังวันทามิ พระไตรสิกขาคุณังวันทามิ
สาธุอายุวันโน สุขังสะตัง
สา ธุ
ใครฝึกได้ก็เป็นประโยชน์กับตัวเองเป็นประโยชน์กับการเวียนว่ายตายเกิดไกล ไกล โชคดีทุกคน
สา